ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
โอเคครับ กลับมาพบกับDarkest Dungeon นะครับ ใน week ที่ 4 นะครับ ก็ รอบนี้มีอีเวนต์ของ Shield Breaker เข้ามานะครับ ก็ดีครับได้ตัวละคร ฟรีโดยที่มันไม่ได้ผ่านไอ้รถม้านะครับ ก็เอามาไว้เลยฮะ Shield Break ให้ลุงเขาพูดจบก่อน
Mesmerizes her prey before her final strike.
Shield Breaker เป็นตัวละคร DLC นะครับ ก็ความสามารถพิเศษของเขาก็คือนะฮะ Armor Piercing ก็คือตีทะลุ ไอ้ เกราะนะครับศัตรูเกราะหนาแค่ไหนก็ ตีทะลุได้ แต่ว่าก็มีข้อเสีย บางอย่างอยู่ เดี๋ยวไว้ให้ ถึงเวลาเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ มาดูในรถม้า โอ้ย มาสักที <laughs> เป็น Vestal คนที่2นะครับ จะได้สลับกันใช้ไม่งั้นมีปัญหาแน่ ถือว่าโชคดีครับ แต่จริงๆ มันจะมีอีกตัวละครหนึ่งอีกฮีโร่หนึ่งที่ต้องการคือ Antiquarian นะครับ เป็นพวก หาเงิน เป็นสายหาเงิน โอเค อันนี้ก็ดี อันนี้คือ top ของ damage แล้วนะครับ ไม่มีใครมี damage เยอะเท่านี้อีกละ แต่ว่าก็แลกกับความไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เอามา
This man understands that adversity and existence are one and the same.
โอเค Centrium ก็คือพวกสถานพยาบาลนะครับ ช่องแรกก็จะเอาไว้ลบ quirk คือมันทำได้2อย่างหนึ่งคือลบ quirk ลบนิสัยที่ เสียกับเก็บนิสัยที่ดีไว้ นี่ถ้าเก็บเนี่ยมันจะมีตัวล็อก ถ้าเราจะเอาเราก็กด เราก็เสียเงิน 7,500 นะครับ เราไม่สามารถล็อกและ โอเค เราไม่สามารถล็อก ได้หลาย ๆ อันในรอบเดียวนะครับ แต่ล็อกกับลบพร้อมกันเนี่ยทำได้ ทีนี้จะเห็นว่า ราคาต่างกันเห็นไหมครับ อันนี้คือ นิสัยเขาเรียกว่านิสัย ที่เพิ่งเกิด ส่วนที่มีหัวกะโหลกเนี่ย เป็นนิสัยที่มันมีนานแล้ว จริงๆ <laughs> จริงใช้คำว่าสันดานก็ได้แต่ว่าไม่ใช่สันดานไม่ได้ความหมายที่ไม่ดีนะครับสันดานคือนิสัยที่มันหยั่งรากลึกลงไปแล้วอ่ะ ค่าเอาออกก็จะแพงหน่อย ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันล่างนี้เอาไว้สำหรับ พวกล้าง เชื้อโรคนะครับตอนนี้ ยังไม่มีใครติดเชื้อเพราะนั้นก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไร โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอา Vestal ลงนะครับ ไอ้นิสัยเสียนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ ไปตีอะไรใครอยู่แล้วส่วนใหญ่เน้นฮิล โอเค week นี้ก็ขอพูดถึง Vestal นิดนึงนะครับ Vestal ก็ เป็น heal หลักเลย status โดยรวมก็จะ drop ในเรื่องของ HP กับ Damage นะครับซึ่งจริงๆก็ ไม่ได้สำคัญอยู่แล้วเพราะมันเน้น heal เพราะฉะนั้นคือการ heal เนี่ยมันติด 100% เพราะฉะนั้นไอ้ความแม่นยำเอ่ย อะไรเอ่ยเนี่ย มันไม่ค่อยสำคัญ แต่ก็ speed ก็ถือว่ากลางๆนะครับ <laughs> ความป้องกันมันไม่มี skill ก็ skill แรกนี้เขาจะ เป็น melee นะครับไม่ค่อยได้ใช้ฮะ สองนี่ยิง โจมตีศัตรูด้วยแล้วก็ฮิวตัวเองได้นะครับที่3นี่ติด stun แล้วก็มีโอกาส ติด stun แล้วก็ทำให้คบเพลิงบวก6ด้วยนะครับ อันที่4นี่ heal เดี่ยว อันที่5นี่ heal หมู่ skill นี่สำคัญเดี๋ยวต้องไปซื้อมาก่อน skill 6ก็เป็น skill โจมตี เพิ่ม torch ได้แล้วก็ ทำลายศัตรูที่มัน stealth ศัตรูที่ stealth ได้เราก็ยังไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็เป็น skill range แต่ว่าต้องยืนด้านหน้านะครับ <laughs> ก็จะ buff damage ตัวเองกับ buff ความแม่นนะครับไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันส่วนใหญ่เน้น heal โอเค camping skill 2อันแรก3อันแรกก็คล้ายกันนะครับลด stress บวกเลือด heal เลือดอะไรเงี้ย skill ที่4จะเป็นเพิ่มแม่นกับเพิ่ม dodge นะครับให้คนในปาร์ตี้1คน skill ที่5เนี่ย จะลด stress if religious เนี่ย ก็คือคนที่นับเคร่งศาสนานะครับในเกมถ้าจำไม่ผิดจะมี4อาชีพมี Vestal มีไอ Crusader Flagellant แล้วก็อีกอันรู้สึกจะ Ripper นะครับเจ้านี่4อาชีพ ถ้าใช่ก็ลบ stress เยอะหน่อย ถ้าไม่ใช่ก็ลบ stress น้อยหน่อย โอเค skill ที่ 6 ก็เป็นการเหมือนกันนะครับ ลด stress หมู่ ยกเว้นตัวเองนะครับ ถ้าเป็น religion ก็มีโอกาสเยอะหน่อย อันที่ 7 อันนี้ก็ค่อนข้างดี คล้ายๆ skill ของ Highwayman นะครับ เป็น Prevent Night Time Ambush โอเค แล้วก็มีการ heal แรงนะครับ ถ้าตัวเองติดสถานะ Death Door มานะครับ ไอ้ Mortality Debuff เนี่ย <coughs> โอเค ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมลืมบอกไป เราเปลี่ยน outfit ได้นะครับ เปลี่ยนฟรีไม่มีอะไร กดได้เลย จะมี 4 ชุด ตัวละครไหนก็ทำได้นะครับ เราอยากเอาตัวนี้เปลี่ยนก็เปลี่ยน ประมาณนี้ ก็จะขอเรียน skill หน่อย heal หมู่ต้องมา ก็อัพไปด้วย โอเค แล้วก็อัพอาวุธด้วยนะครับ เพราะว่าก็จะทำให้ heal แรงขึ้น มี 11 12 อัพเกราะ ลดราคา อัพเกราะก่อน ก็จะเอาลงนะครับ แล้วก็อีเจ้าเลนาวเนี่ยมันลงนี้ได้อันเดียวก็ลดเขาหน่อยอ๋อแล้วก็นี่ไอ้ยาย Vestal นะครับ ถ้าจำได้เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นสัญลักษณ์ afflict ติดตัวอยู่นะครับ คือถ้าปล่อยทิ้งไว้ในเมืองไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่หาย เราต้องเข้าบำบัดนะครับ ซึ่งคราวก่อนเราก็บำบัดไปแล้วเนาะ มันก็เลยหาย stress ลดไม่หมดก็จริง แต่ว่า afflict มันหายไปละ ก็สามารถลงครั้งต่อไปได้โดยสบายใจหน่อยนะครับ เงินเหลืออยู่ประมาณ 5,000 ผมเอาดิสมาร์ทลงหน่อยดีกว่า เงินเหลือ 4,000 น่าจะเพียงพอกับการลง ดัน ทีนี้เรามี trinket ติดอยู่ในตัวนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไปฝากอะไรไว้ที่ไหนบ้าง ก็คลิกที่หีบสมบัตินะครับ แล้วก็เนี่ยครับ unequip all trinket เลยนะครับ นี่ trinket ทุกอย่างก็จะลอยมา รวมอยู่ในหีบสมบัติ มันก็จะง่ายสำหรับการ ลงดันในการเลือกใช้ตัวอื่นๆผม ยังไม่ได้ดู ก็จะเอาดีทเป็นหลักนะครับ อย่างที่บอก ตอนนี้ลงโคฟกับวอลเลนได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ คิดว่า ลง วอลเรนก็ได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร วอลเลนตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นทางไอ้ท่อระบายน้ำเป็นเขาวงกตหน่อยนะครับ ซึ่งบรรพบุรุษของไอ้เจ้าเมืองเนี่ยมัน เอาทิ้งสิ่งทดลองที่มันล้มเหลว ศัตรูในนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์กับมนุษย์หน้าตาแปลกๆหน่อย ในนี้ก็จะแพ้ bleed นะครับ ทน blight ก็ประมาณนี้ จัดทีมแป๊บหนึ่ง แพ้ bleed ฮาวมาสเตอร์ถ้ามันไม่ เจ็บหนักอะไรก็ คงได้เอาไปอยู่ แต่ ไม่ไหวครับ โอเคก็ต้องเอา shield break ไป เอาเจ้านี่ไป โอเค ตัวใหม่หมดเลยยกเว้น Vestal นะครับ นี่คือ damage หลักของเรานะครับ ก็เพิ่มแม่นหน่อย เนี่ยเป็น melee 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 heal ตัวเองได้ลด stress ได้ ค่อนข้างมีประโยชน์ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้ <laughs> ลุยก่อนลุยก่อน อ๋อมันมี skill debuff นี่ โอเคไม่มี <coughs> ผมก็เอา ไอ้วอลเลนนี้ ใช้ Anti-Venom เยอะหน่อยนะครับ ในการ ทำลายคูริโอ ลองมาก็ เจ้านี่นะครับ medical herb เอาไว้หาอาหารได้บ้าง bandage สัก3 holy water สัก2คบเพลิง ฐานสั้นก็ เอาไป10อาหาร จริงๆ6 8ก็พอนะครับข้างในมันก็จะ มีหาได้ตามรายทางอีก พลั่วผมเอาไป3เอาไป2แล้วกัน โอเคไม่น่าจะลืมอะไร ผ้าพันแผล ประมาณนี้ครับACC โอเคลุย นับช่อง <laughs> กังวลไงครับแพ้มาคราวก่อนคือ เครียดเลยครับ อ่ะไม่เป็นไร ถ้ายังไม่มีใครตายเนี่ย เรายังเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งนะครับ
They breed quickly down there in the dark.
โอเคนี่ 100% room battle เป็นทางวงกตเนี่ยผมก็วนๆอย่างนี้เอานะครับ น่าจะเหมาะกว่า เจอแท็บเจอนั่นเจอนี่ โอเค เป็น Moonshine Barrel ใช้ Medical Herb นะครับ เพิ่ม buff 30% damage แหมก็ต้องนี่สิ Medical Herb นี่ โอ้โหดขึ้นอีก เท่าตัว ก็หวังว่าจะผ่านง่ายๆนะ <laughs> สกงสาเก้าก็ไม่มี โอเค ในวอลเลนก็ ยังมี Unholy โผล่มาบ้างนะครับ ไอ้ Crusader ก็ยังเหมาะอยู่ โอ้โห ความแม่นยำของนายคืออะไร
Masterfully executed.
เยี่ยม โอเค อย่าเพิ่งโหดกับหนูนะพี่ หนูเพิ่งมา โอเค ตายไปก่อน
Continue the onslaught. Destroy Them all.
Destroy them all มึงก่อนเลย
To the pit.
โจมตีดุมากครับดุมาก skill คือ skill นี้เนี่ยมันจะ forward ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ skill นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้มันเป็นพวก ลด stealth ซะมากกว่าไว้สู้กับศัตรูติด stealth นะครับแต่ทำให้ เรา back ออกมาก้าวหนึ่ง ลด speed ก็โอเคครับ ฮิวหมูได้ฮิวเลยนี่ก็จะคุ้มกับฮิวเดี่ยวนะครับ Arbalest มันจะมีปัญหาในการโจมตีแถวหน้าพอสมควร แต่มันก็จะมีบาง skill เช่น skill นี้นี่มันจะสุ่มยิงนะครับ ลองดูนะกดปุ๊บ ถ้ามันมีหลายตัวเนี่ยมันก็จะ สุ่ม เจ้านี่มันควรจะยืนหน้าสุดเพราะว่านอกจาก ความไม่แม่นของมันเนี่ยมันจะมี skill เนี่ยเพิ่มความแม่น ทำให้เราตีแม่นขึ้นใน turn ถัดไปนะครับ
Confidence surges as the enemy humbles.
แต่พอมี นี่มันโดดไปโดดมา ก็ต้องทำใจหน่อย
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
ระหว่างทางเราจะมีบันทึกนะครับจริงๆไม่มีอะไรบันทึกก็จะเอาไปเก็บไว้ใน ไอ้ memory ของ มันเป็นรูปปั้นของบรรพบุรุษนะครับ ก็จะเล่านู่นเล่านี่ แต่ว่าถ้าทิ้งเนี่ยคือทิ้งไปก็ได้แต่ว่า มันก็จะกลับมาให้เราเก็บอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นด้วยการตัดรำคาญแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่ค่อย ได้ต้องเก็บอะไรเยอะ ผมก็จะติดไปเรื่อยๆนะครับคือถ้าเอาเข้าไปแล้วแล้วไปจบด่านเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในรูปปั้นแล้วมันไอ อย่างเงี้ยอย่าง 2/6 เนี่ยก็จะหายไปแล้วไม่ต้องมาให้เราเก็บอีกแล้วแต่ถ้าทิ้งไปเนี่ยมันจะวนมาเรื่อยๆแล้วจะสร้างความรำคาญใน ช่วงกลางๆเกมหลังๆเกมนะครับ อันนี้ลด damage ก็ดีนะ ลดความแม่น ความแม่นลด เจ้านี่ดีมากนะครับในการ ตีตัวหลังๆ ทีมนี้ค่อนข้างไว้วางใจได้ในการสู้กับศัตรูที่มันไม่มี stress นะครับที่มันไม่ทำ damage stress เรา โอ้โห ไว้ใจได้ เครียดนิดหน่อยเลือดออก โอ้โหอันนี้เริ่มไม่ดีฮะ โอเคอ่ะอย่างน้อยก็ไม่กระเด็นไปโดนเพื่อน ดังจุดไฟยิงหมู่ ฆ่าก่อนเลย
Their formation is broken. Maintain the offensive.
ก็ เสีย4 damage เป็นเวลา4 turn นะครับ ก็ไม่ควรทนนะครับก็เอารักษาไปเลย อย่างนี้1 damage 3 turn ก็ไม่เป็นไรพอไหวก็ทนไปก่อน <laughs> ตาย ซะ
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
นี่ก็ฮิวไป เปลี่ยนให้ Reaper ไปยืนหน้านะครับ Reaper ยืนหน้าก็จะมีประสิทธิภาพสูงหน่อย
The blood quickens. Well struck.
โอเค เยี่ยม จริงๆอยากได้ฮิวก่อนนะครับแต่ช่างมันเถอะ จะเรียกพวกไหมวะเนี่ย ช่างมันก็ไป ก่อน
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Sacrifice Stone นะครับ ไม่ค่อยควรเท่าไหร่เพราะมันบวก50 Strength อันนี้มาอีกแล้วผ่านไปนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
Ambushed by foul invention.
เดิมนะครับ โอเคเยี่ยมถ้าได้
Give them no quarter.
สองฮิตแล้วตายนี่คือดีงามครับ ฟันให้กระจายกระจายบ้างอย่าไปฟันแต่ข้างหน้า จะตายหาหมดเลย <laughs> ติดพิษอีกต่างหาก โอ้ย ฮิวหมูอย่างงี้ก็ดีกว่านะครับมันได้2คน ยิงได้3ด้วย ก็ค่อยๆฆ่าไป ไม่ดีเลย
Soothed. Sedated.
ไม่ดีตรงติดบลีดนี่แหละครับ
The wounds of war can be healed, but never hidden.
จริงถ้าพอมีเวลาเนี่ยเอาใช้ท่านี้ได้นะครับแต่ว่าไม่ไหวนี่ก็ ดุเหลือเกิน โอเคอย่างนี้เยี่ยม ขอฮิวก่อน <laughs> อย่างนี้สิวะ โอเคครับ
A monster's size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
อีก 3ห้องนะครับก็ไม่รู้ว่าศัตรูจะมีกี่ห้อง
Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers.
สเกลสมั่ง โอเค ห้องนี้ก็จบแล้วนะครับเพราะห้องนี้มันไม่มีศัตรูเนาะ เพราะว่าเงื่อนไขคือ ให้จบ รวม battle ให้ได้ 100% ห้องนี้มันไม่มี battle ก็เลยมีห้องนี้คือห้องสุดท้ายละ
A fortune waiting to be spent.
ไอ้นี่ไม่ค่อยดีครับสองตัวหลังนี้ หนักหนา
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
แย่ทั้งคู่ <laughs> โอ้ยพี่ โอเค เมื่อกี้ดูฮิตนะครับ อันนี้ตีเจ้านี่แล้วแม่นกว่าก็ตีไปก่อน
Returns
ลดปริมาณมันก่อน
the boldest gaze.
อันนี้จะทำให้ติดพิษนะครับ นี่ เดี๋ยวจะได้รู้ว่า สถานพยาบาล มันช่วยอะไรเราได้นะครับ ตูเพิ่งหายจากสเตรสมามึงก็จะเอาติดอีก
Of dread.
ตายสิ ไม่ตาย โอ้ย โอกาส 68% ไม่เอานะ ผมไม่อยากเสี่ยง ตีนี่ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว ให้ชิลเบรกเกอร์ข้างน่าจะ ดีกว่า ร้อนๆหนาวๆแล้วครับ แทนที่จะง่ายๆนะครับ สักทีเพื่อน นี่นะครับ เกมมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ รักษาเลือดได้ก็จะมีเรื่องของสเตรส เข้ามาให้เครียดอีก มา ดูมเซ มันโหดจริงๆ โอเค จริงๆฆ่าเจ้านี้ได้ก็ จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมข้ามดี โอ้ 55% 60% หิวเอาแล้วกัน ขนาดอาร์บาเลสที่แม่นๆก็ยัง ตีไม่ค่อยโดนนะครับ มา เข้ามาให้ตีหน่อย โอ้ย โดน โอ้ย
Festering fear
93
consumes the mind.
78 เอาตัวหลังแล้วกันครับ อย่างน้อยก็หยุดมัน โอ้ พี่ ดุดุหน่อย เอาไง โอ้โห มาโซคิส อ่ะ มา
Those who covet
เอฟเฟกต์ชนิดที่ 2 ที่เราเจอนะครับ Masochist เป็นพวกชื่นชอบความเจ็บปวดนะครับ ก็ ผลของมันคือ ลบ dodge 15% นะครับ แล้วก็ มีไอ ผล ที่จะเป็น Act Out Attack นะครับ ก็คือมีโอกาสเพิ่ม Stress Party อยู่ดีๆเดินหน้า 1 ช่อง หรือว่าตีตัวเอง หรือว่า mark ตัวเอง 2 turn นี่คือ skill เขานะครับ บ้าบอมากครับ เอาให้ตายสักทีนะครับ 60% พอเราไม่แม่นเนี่ย อะไรๆก็ดูเลวร้ายครับ ก็ตองแล้ววะ อย่างนี้ดิ โอเค กว่า มึงจะฆ่ามันได้ โอเคครับ จบ
These nightmarish creatures can be felled.
ก่อนออกก็
They can be beaten.
เปิดหีบ อ้าว กุญแจผมไปไหนแล้วนี่ ไม่มีกุญแจด้วยเหรอ
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า
Their squeals fade. Their confidence is shaken.
ก็ได้ดีดมาหน่อยนึงนะครับ เงิน 4,000 <laughs> เงินไม่เหลือใช้แล้วนะครับ เจ้านี้ต้องรักษาละ ก็มีปัญหากับการกินนะครับ อันนี้รู้สึกจะกินอาหารเป็น2เท่า โอเค นี่ก็ ดีหน่อย เดี๋ยว วีคหน้านี่จะมาดูเรื่องการรักษา เชื้อโรคนะครับ ดิซี่ ก็สะบักสะบอมเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีทรงดีๆให้ดูเลย <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ